ไม่ต้องไปเลยไม่ต้องไปอยู่บ้าน วันนี้ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น ไม่อยู่บ้านบ้าง ไม่อยู่บ้านเร็วๆวันนี้ ใช่ไหม ไม่ ไม่ไปนะไม่ไปนะอยู่บ้านเร็วๆ เขาว่าเร็วๆมาเร็วๆไม่มีใครไปไหนทางนั้นอะเร็วๆ ไม่ไปไม่ไปอยู่บ้าน อยู่บ้านครับ ไม่ไป อืม อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไปอีกแยะ ไม่ไปอยู่เข้าบ้านเลยเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านไปเร็วๆเข้าบ้าน ไม่เอาอยู่บ้าน อ่ะมาว่าพี่มิกได้ไง อยู่บ้านนะ อยู่บ้านครับเราต้องอยู่บ้านกันอ๋อ โอ้โห ไอจะไปเที่ยวนี่ ซื้อผ้าไปทันที ไปไปอยู่บ้านไม่ต้องไป ดูหน้าดูหน้าโอ้โหโอ้โห ทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย ไปเที่ยวอีกแล้ว อ่ะ ว้ายไม่ต้องไป ว้ายว้าย เอ๊ะบ๊ายบาย